สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กสายควันบีวายชะโอมครับ ก็วันนี้ จะพามาดูเจ้าคุณปู่เคสกันครับใน อาการหนักเลยวันนี้ นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนเป็นกอง อะไรโหอะไรย่างมากครับ นี่ครับ ใครหรือไม่เป็นไรเลยครับ วิ่งเมื่อวานนี้เสร็จเป็นเลยครับ เกเตือนเลยครับว่าต้องเป็นน้ำมันเครื่อง นี่ครับ นี่ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ นี่ครับที่เป็นก็ คือเนี่ยหม้อกรอง อุดไว้นะครับ เปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย เนี่ย แล้วก็ล้างท่อตัวนี้ ตัวนี้ครับจะล้าง นี่ เครื่องเดิมๆครับ ดูน้ำมันเครื่องครับ นี่ครับผมก็มาดูครับ โอ้ เปลี่ยนเยอะมากครับดู ดูน้ำมันไอ้ตัวเนี้ยไอ้เขาเรียกว่าตัวอะไรทุกคนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยกอง กองโซล่าป่ะเออ เนี่ย น้ำมันดูน้ำมันครับทุกคนดู อุปกรณ์มีแค่นี้ครับเนี่ยเนี่ย อุปกรณ์ นี่ครับ โอ้ ไม่น่าเป็นเลย <laughs> วิ่งมานานจัดลืมเปลี่ยน โอ้โห นี่ครับ มากองอันเก่าแล้วนะ นี่ ขี้ฝุ่นมันมันยังไงไม่รู้อะทุกคนท่อไอตัว อันนี้แหละ มันรั่ว แล้วมัน เหมือนขี้ฝุ่นมันเข้าไปได้อะแล้วมันก็ เนี่ยมันดูดมาใช่ป่ะทุกคนมันเป็นกองมาดูดตรงนี้ไปเห็นรูรูหน่อยๆเลยครับเนี่ยต้องต้องถอดตัวนี้ล้างถ้าเกิดถอดดูตรงเนี้ยขี้ดินเต็มแน่ ว่า ขี้ฝุ่นอะเต็มเลย นะ เยอะแน่เลยครับ ครับ โอ้ <laughs> ไม่น่าเป็นนะเพราะว่าเราก็เพิ่งเปลี่ยนไป เมื่อ ปีที่แล้วมั้ง ใช่น่าจะเปลี่ยนไปปีที่แล้ว ฮะ ผมก็เป่าเลยนะเป่าพื้ตามปกติ เป่าเป่าทุกคนอย่าลืมทุกเป่าอันนี้นะมันจะไม่เย็นนะเอ๊ะเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย เนี่ยทองตัวนี้เป่าเลยครับ เครื่องด้วยนะอย่าลืมเป่าเครื่องด้วยนะ โอ้ เครื่องนี้สำคัญเลย <laughs> ดูครับดูข้างใน เห็นไหมยังไงมันก็แค่นี้ก็มีฝุ่นแล้วเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมทุกคน ดูเดี๋ยวผมลูบออกมาให้ดูกันแหละ ดูครับ โอ้โห นี่ครับ เรื่องแสงแก ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยเรื่องแสงละ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้กันหน่อยครับ ไหนอย่าลืม หม้อน้ำด้วยนะ เติมน้ำนะครับ อันนี้ก็หม้อน้ำใช้ได้ไหม หยดอยู่ครับยังหยดอยู่ ยังหยดอยู่เหมือนเดิม <laughs> ถัง ปั๊มลมเฮ้ยปั๊มไอ้นั้น ปั๊มอะไรอย่างเงี้ย ครับ อันนี้คือตัวอะไรทุกคน งงมานานนะ ตัวอะไร เอ้ยและอย่าลืมทาจระบีตรงใต้สายพานครับ นี่แล้วก็เติมน้ำนู่นนี่นั่น นะครับ เช็คน้ำมันเครื่อง ด้วยครับ นี่ สมัยเก่าก็อย่างนี้แหละ <laughs> โชคหักโชคหลังก็หักไปตัวนึงเดี๋ยวเราพาไปดูกันแหละ ฝั่งโน้นนะฝั่งขวา ผมกลัวจะตายแหนบหักเลยเนี่ย กลัวแหนบจะหักจังเลยเนี่ย โชคอยู่ไงโชคอยู่ไหน โชคอยู่ไหนขออนุญาต มุดครับ ดูครับมันหักจริง <laughs> ดูฝั่งอันนี้ยังไม่เป็นไรเลยดูฝั่งอันนี้ครับ มันหักไปเลยครับผมก็โอ้โหกลัวแหนบ หักเลยอะ ให้ ลุงซื้อมาเปลี่ยนนะครับ โอ้ เจ้า เอ็ม แปด เจ ก็อยู่เหมือนเดิม นะครับ เนี่ยทุกคนตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่ท่อแบบนี้นะตอนแรกมันมาออกหลังตรงนี้นะ เนี่ย ตอนแรกมันมาออกหลังตรงนี้ นะครับแต่พอเขาเปลี่ยนอะ คือ ยังไงอะเปลี่ยนแล้วพุ่งเลยอะ <laughs> แถมลั่นขึ้นด้วยนะครับ นี่ ครับ โอ้ เสียดายครับตอนนี้ ถือว่าวิ่งมันก็นานนะ นานปีสองปีอะ แต่คันนี้มันออกมาประมาณแล้ว โอ้โห ห้าสิบหกปีได้แล้วมั้งคันนี้ รวมใบบินเก่าอะไอ้ที่ซื้อมาไอ้เป็นมือสองครับทนโคตรๆเลยครับ รถมือสองครับย้ำนะรถมือสองนะเนี่ย ตอนแรกมันเป็นวิ่งล่องครับเป็นขนผักแต่ตอนนี้ลุงผมมาเปลี่ยนเป็นเกษตรแล้ว อีตอนแรกก็มาทำก็ทำงานเกษตรแหละ แค่เปลี่ยนน้ำแล้วก็ไปทำตัวยกน้ำ แล้วก็ไปขนรับจ้างอย่างไง ขนบรรทุกปลาอะไรเงี้ยเป็น กล่องใส่บรรทุกปลา ใช่ แล้วจากนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วครับ ก็มาเข็นข้าวแล้วครับ นี่ครับ ฟึงเร็วนะอันนี้ผมไม่ผมก็กลัวนะกลัวเออแล้วติดไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย เนี่ยกลัวไปมันจะติดเนี่ยวันนั้นแค่ไปแค่นี้ก็ไม่รอดแล้วครับเนี่ยมิดอันเนี้ยไปไม่รอดแล้วครับ ไปไม่รอดแล้ว ตัวเนี้ย ไปก็ไม่รอดแล้วครับยกไปแค่นั้น กำลังหมดนะครับ นี่ ครับ ครับนี่ครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ